สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ คุณผู้ชมครับโรคฝีดาษวานรเนี่ยเริ่มกลับมาพบผู้ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นของโรคฝีดาษวานรหรือบางคนเรียกว่าโรคฝีดาษลิงนะครับแต่ผมจะใช้โรคฝีดาษวานรแทนนะครับคืออะไรมีสาเหตุอะไรเราสามารถป้องกันตนเองได้อย่างไรบ้างถ้าเป็นแล้วจะมีวิธีการในการรักษาอย่างไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราครับนายแพทย์สุทัศน์โชตนพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจะมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดครับ
ชื่อตามภาษาไทยนะครับคือโรคฝีดาษวานรนะครับก็ชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น monkeypox หรือเรียกในคำสั้นๆก็เป็น Mpox นะครับสาเหตุก็เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับเป็น DNA ไวรัสก็การแพร่กระจายเนี่ยเกิดจากการสัมผัส ตุ่มหนองหรือรอยโรคที่มีเชื้ออยู่ครับคือการพบเชื้อในช่วงระยะ แรกเลยเนี่ยจริงๆมันอยู่ในสัตว์นะครับแต่เนื่องจากมีการสัมผัส รอยโรคในสัตว์นะครับก็ทำให้เชื้อนี้เริ่มเข้ามาสู่คนนะครับก็ตอนนี้ส่วนใหญ่จริงๆตัวโรคเนี่ยยังกระจายอยู่ในต่างประเทศ นะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเริ่มพบสักเมื่อประมาณต้นปีครับอาการก็เหมือนการติดเชื้อไวรัสทั่วไปนะครับก็จะมีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโตอาจจะมีตับม้ามโตนะครับแต่ว่าตัวหลักๆเลยก็คือจะมีผื่นขึ้นที่บริเวณผิวหนังเป็นตุ่มหนอง นะครับถ้าไอ้ตุ่มหนองเนี่ยถ้าเกิดมันแตกหรือมีการไปสัมผัสจากผู้อื่นเนี่ยจากคนอื่นเนี่ยหรือว่าตัวสารคัดหลั่งหรือจากตุ่มหนองเนี่ยฮะ ติดตกค้างอยู่ในบริเวณ พวก ที่นอนหมอนหรือจุดสัมผัสเช่น ประตู ชักโครกอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคได้ครับ ก็จริงๆหลักๆตอนนี้ปัญหาของเราก็คือการสัมผัสถูก รอยผื่นที่มันมีตัวเชื้อโรคอยู่นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการมี ความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดอะไรก็แล้วแต่ที่มีการสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวกันตรงบริเวณที่มันมีรอยโรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งในการ มีความสัมพันธ์ในลักษณะใกล้ชิดนะครับในกลุ่มที่มีความเสี่ยงหรือว่าสงสัยว่าจะป่วยเป็นโรคนี้ครับแล้วก็ ถ้าป่วยนะครับพยายามแยกตัวกักออกตัวเองออกก่อนจนกว่าจะหายป่วย ก็คือผื่นหายนะครับส่วนเรื่องวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นวัคซีนที่เป็นกลุ่มคล้ายๆเช่น วัคซีนฝีดาษซึ่งอาจจะไม่ได้ป้องกันได้ 100% และเรื่องการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษาตามอาการ จนกว่าอาการจะดีขึ้น
โรคฝีดาษวานรเป็นโรคที่เราควรระมัดระวังดูแลตนเองให้ปลอดภัยโดยเลี่ยงการสัมผัสเชื้อหรือพาหะครับสวมหน้ากากอนามัยเป็นประจำล้างมือบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ หากคุณผู้ชมคิดว่าตนเองเสี่ยง สงสัยหรือไปสัมผัสผู้ป่วย ให้เข้าตรวจในสถานพยาบาล หรือสถาบันควบคุมโรคเขตเมือง หรือศูนย์การแพทย์บางรักกรมควบคุมโรค หากมีข้อสงสัยติดต่อสายด่วนกรมควบคุมโรคก็ได้นะครับ 1422 ครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ ผมนิตินันท์พันธวี จากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ